ในป่าแห่งหนึ่งที่ห่างไกลผู้คนคาคารอตโต้ได้นั่งอยู่ที่นี่คนเดียว ฉันอยู่คนเดียวอีกแล้วทำไมนะขอบใจนะที่มาเยี่ยมฉัน แรปแค อ่ะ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 ที่นั่นมีสองแวม อ่ะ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 ฉันกำลังไป แดชเทนชินฮัง ไอ้สวะแกคิดว่าแค่นี้จะเอาชนะฉันได้เหรอ หยำฉาหนีปะหุบปากบรัม ฟิวหนีไปยังไงก็ไม่มีประโยชน์มันหายไปไหนนะชิมันยังทำลายสเกลเตอร์ของฉันด้วยแกกำลังซ่อนตัวอยู่ที่ไหน แล้วฉันจะทำยังไงดีเอาละถ้าแกไม่ออกมาฉันจะบังคับแกเองเครื่องเวิม บูมบอม บูมแบมบรัม ฉันต้องหนีจากเขาให้ได้ไม่ทางใดก็ทางหนึ่งยำเนื้อนุ่มอร่อยจ้า